สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete ครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลรถ Nissan Skyline Turbo Super Silhouette นะครับผมอ่านชื่อถูกเปล่าไม่รู้นะแต่ชื่อยาวมากนะครับคันนี้เป็นรถวิ่งในสนามนะครับสำหรับสายที่เป็นสาย Skyline จ๋าๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะรู้จักกันนะแต่คันนี้ผมก็ ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันนะครับจริงๆเพราะว่าผมก็เพิ่งมารู้จักตอนที่ผมซื้อโมเดลรถคันนี้มานี่แหละ นะครับคันนี้จะไปอยู่ในเซ็ตโทมิก้าพรีเมียมนะครับก็ราคาก็จะ แพงหน่อยนะครับคือปกติถ้าเป็นโทมิก้าเนี่ยราคาจะอยู่200กว่าบาทใช่ไหมแต่พวกนี้ราคามีโดดไปถึง400นะครับ450 500แล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่ร้านที่เราจะเจอเนาะ นะครับหรืออาจจะเจอร้านที่ถูกกว่านี้ก็ได้นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าโมเดลรถนะครับ นี่เนาะไอ้เจ้าตัว packaging สินะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัว packaging ก่อนเลยละกันนะครับ packaging นะครับตรงนี้จะมีเขียนว่า Tomica Skyline Turbo Super Silhouette นะครับเดี๋ยวผมเรียกว่าเจ้า Skyline Turbo แล้วกันนะครับ นี่ก็จะมีรูป ตัวโมเดลรถคันนี้นะครับนี่เขียนว่า Tomica Premium นะครับงานของ Takara Tomy นะครับ number 1นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ผลิตตั้งปี19เลยปะเนี่ยเพราะว่ามันมีรอยแบบรอยเหมือนโดนเจาะลงไปนะครับเป็นปี19นะ นี่นะครับ ด้านข้างด้านหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านบนนะครับก็จะเป็นรูปด้านหลังของคันนี้นะ ด้านล่างนะครับก็เขียนว่าผลิตที่ประเทศเวียดนาม นะครับโอเคเดี๋ยวเรามานี่กันเลยดีกว่านะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเสกคุณผู้ชมใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเสกให้โมเดลรถเนี่ย มันมาขึ้นบนนี้ให้ดูนะครับโอเค3 2 1มา อู้มาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวคันจริงด้วยนะครับนี่แหละนะพลังงานการตัดต่อนะครับ <laughs> นะครับนี่ก็จะเป็นเจ้าตัวโมเดลรถ Nissan Skyline Turbo ตัวนี้นะครับ นี่ก็จะสังเกตนะครับรถแข่งก็จะ นี่หน่อยนะครับ นี่เห็นนะสปอยเลอร์อันมโหฬารนะครับปล่องเพื่อ aerodynamic นะครับลิ้นนะครับหรือสปอยเลอร์หรือลิ้นล่างนะครับผมตามศัพท์ของเล่นรถเนาะถ้ารถเป็นรถปกติเนี่ยนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้รถวิ่งแบบทั่วไปเลยดูคันนี้ดิ เวอร์ชันลงสนามนะครับคันนี้น่าจะเป็น R31 นะครับ R31 เพราะ R32 มันจะมนๆกว่านี้นะครับอันนี้จะเป็น R31 หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะผมก็ไม่ได้สาย Nissan Skyline อะไรขนาดนั้นเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ ตัว ด้านหน้ารถกันก่อนเลยแล้วกันนะครับด้านหน้ารถนะครับก็จะมีคำว่า Tomica Tomy นะ Nissan นะครับรายละเอียดของไฟนะครับและเขียนว่า GTR Work นะครับผม Nissan PDC Number คันที่ 11 นะครับ Number รถ เขียน Nissan Skyline ตรงกระจกนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีติดเนาะนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ RS Turbo นะครับ Tomica นะครับ เลขรถเป็นเลข 11 นะครับ Skyline นะครับ สปอยเลอร์มีเขียนโทมี่ด้วยนะ นี่นะครับ โห ด้านหลัง มันเหมือนรถอะไรอะที่นิสสันเขาทำเป็นรถสปอร์ตอะเอ้ยไม่ใช่สปอร์ต รถลงสนามอะเนี่ยไฟท้ายยังเหมือนเลยอะนะครับ หรือจริงๆต้นแบบมันมาจากคันนี้ มาจากคันนี้ก็ได้นะครับ นี่เนาะนะครับ Nissan Skyline นะครับผม นี่หน้าข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีเขียนว่า อันนี้น่าจะเป็นชื่อคนขับมั้งเนี่ยนะครับ คนขับนะครับ ด้านล่างก็จะมีเขียนนะครับ เป็นโทมิก้าโทมี่นะครับ Nissan Skyline Turbo Super Silhouette นะครับผมโฮเทโฮเต้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Made in เวียดนามนะครับ นี่สเกล1:67นะครับ ปี 2018 นะครับเจ้ารถคันนี้ ภายในเบาะสีส้มนะครับ มีเบาะเดียวไว้นะ เพราะว่าเป็นรถแบบเขาเรียกไง มันเป็นรถแบบรถนักแข่งนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะ มี roll bar มีอะไรด้วยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคนไหนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และคนไหนอยากให้ผมรีวิวโมเดลรถนะครับ คันไหนก็ได้นะ ถ้าผมดูว่ามันไม่แพง และ 2 ก็คือเป็นคันที่ผมยังไม่มีนะครับ และคันที่ผมชอบด้วย ถ้าคันไหนพิมพ์มาและโดนใจผมเนี่ย โมเดลรถที่จะให้ผมรีวิวนะครับ ผมก็จะนี่นะ จะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย see you again next time.